ตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานีแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือเวลาประมาณ ตีห้าสี่สิบสองนะครับ เรายังไม่ได้ออกจากกวางจูใต้เลยนะทุกคน อันนี้คือเมืองหลวงของเกาหลีใต้นะทุกคน เป็นอ่าโซลนะทุกคน ดูสถานี ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เช่าชุดเสร็จแล้วนะทุกคน ชุดห้าหมื่นเหรอ ทำผมอีกหมื่นสองนะทุกคน ตอนนี้เราก็คือกำลังจะเข้าพระราชวังของแท้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงนะทุกคน ดูนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันนะฮะข้างในนู้นนะทุกคน
をご覧ください。ただ。
เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะครับนี่ เดี๋ยวให้ชาติถ่ายดูนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็คือเดินขึ้นมาถึงจุดน่าจะสูงที่สุดแล้วนะทุกคน สวัสดีนะครับ ผมวายอาข่านะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดยาวของเกาหลีนะครับ วันหยุดชูช่องนะทุกคน ตอนนี้นะครับ เวลาตีห้ายี่สิบสองนาทีนะทุกคน เรากำลังจะไปเที่ยวนะครับ อ่าที่โซลนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวสถานที่ไหนกันบ้างนะทุกคน ตอนนี้นี่เซเว่นเกาหลียังไม่เปิดเลยนะ เราไปแต่เช้ามากทุกคน ตอนนี้ก็คือเช้ามากนะครับ เวลาตีห้ายี่สิบสามแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานีแล้วนะครับ ทุกคน เราถึงยอกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะต้องไปขึ้น เค ที เอ็กซ์ นะครับทุกคน วันนี้เราจะนั่งรถไฟฟ้านะครับ ทุกคน น่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง อันนี้คือเวลาประมาณ ตีห้าสี่สิบสองนะครับ เรายังไม่ได้ออกจากกวางจูใต้เลยนะทุกคน นี่ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ทุกคนบอยนิดหน่อยนะครับ สถานีนี้นะทุกคน วันนี้เราไปไหนนะพี่บอย เป็นไกด์นะวันนี้
หาความรู้
ไปหาความรู้
ไม่ไปลองผิดลองถูกกัน
วันนี้จะล่วงหรือจะล่วงก็วันนี้แหละทุกคนเดี๋ยวรู้กันนะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันนะครับ
ตอนนี้เราก็มานั่งรอรถไฟ เค ที เอ็กซ์ กันนะครับทุกคน วันนี้เราจะนั่งรถไฟ เค ที เอ็กซ์ ไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ระหว่างนี้เราก็มายืนรอคนเยอะมากเลยนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วย และตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาที่รถไฟแล้วนะครับผม ก็เราจองแบบที่นั่ง วี ไอ พี นะครับ เป็นสีที่นั่งหันหน้าเข้าหากันนะครับทุกคน คือนั่งสบายมาก และอันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับทุกคน ดูมุมหน้าต่างสิครับ สวยมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นยามเช้านะครับ แสงส้มสวยมากเลยครับทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขในการเดินทางนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟมา สอง ชั่วโมงกว่าแล้ว ถึงสถานีที่เราจะต้องมาเปลี่ยนสถานีเพื่อที่จะไปเที่ยวต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานีโซลนะครับทุกคน เป็นสถานีที่ผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้แล้วนะครับทุกคน เพราะทุกคนก็จะต้องมาเปลี่ยนสถานีที่นี่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังทุกคน โอ้โห ใหญ่โตอลังการมาก เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นน่ะ ดูดี โอ้โห อันนี้คือเมืองหลวงของเกาหลีใต้นะทุกคน เป็นอ่าโซลนะทุกคน ดูสถานี ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะทุกคน โอ้โหใหญ่โตมากแล้วก็ให้ดูป้ายนู่นนะพี่บอยใครที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะสำหรับคนไทยในเกาหลีนะครับทุกคนโอ้โหดูข้างหลังทุกคนคือแบบสวยมากนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเมืองหลวงเกาหลีนะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะเราเพิ่งมาถึงสถานีนะทุกคนเดี๋ยว เราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมนี่ตอนพอออกมาปุ๊บตรงนี้ก็มีกาแฟสตาร์บัคนะทุกคนสำหรับใครที่แบบมาแบบ หลับๆตื่นๆนะฮะก็มาเติมพลังด้วยสตาร์บัคได้นะทุกคนแต่ให้ดูข้างหลังนะฮะนี่ โอ้โห สวยมากนะทุกคน
หลังจากที่เราพักเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเปลี่ยนสถานีรถไฟเพื่อที่จะไปพระราชวังคยองบุกกุงในโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้กันนะครับ ที่เด็ดของที่นี่ก็คือการเช่าชุดเกาหลีก็คือชุดฮังบกนะครับทุกคนและไปถ่ายรูปนะครับจะสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเช่าชุดแพงไหมและเดี๋ยวเราจะฝากรูปสวยๆมาฝากทุกคนนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงพระราชวังแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ยังอยู่โซนนอกนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะเมื่อกี้เราไปรอบหนึ่งแล้วนะทุกคนแต่ว่า ยังไม่ได้เช่าชุดนะครับตอนนี้จะไปเช่าชุดนะครับเช่าชุดก่อน ไอเพลแล้วก็นิดหน่อยนะครับจะไปเช่าชุดนะพี่บอยใส่ชุดกับเขาไหมนะใส่เปล่าแต่ส่วนตัวผมนี่ไม่ใส่นะทุกคนร้อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเช่าชุดกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเช่าชุดกันนะครับผม ตอนนี้เรากำลังออกประตู ประตูสี่นะประตูสี่ทุกคนก็วันนี้อากาศร้อนนะทุกคนแต่ก็ สนุกนะฮะสนุกดีทุกคนตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะอันนี้ก็จะเป็นที่เช่าชุดนะครับทุกคนดู คนมาเช่าชุดเยอะมากอันนี้คือคนที่เช่าชุดนะครับทุกคนโอ้ทำไมร้านนี้คนแน่นมากคน คนเยอะมากทุกคนร้านเนี้ยดู เดี๋ยวให้นี่หน่อยกับ ไอ้ไอเพลใส่ชุดออกมาก่อนนะฮะ พี่บอยก็เข้าไปดิไปใส่ดิ
จะเลือกก่อนจะดูก่อนมีชุดที่อยากใส่หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็เจอร้านที่เราจะเช่าชุดแล้วนะครับทุกคนชุดก็คือแพงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่านานๆทีมาเที่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าชุดด้านหน้าเนี่ยจะแพงกว่านะครับให้ไปเช่าชุดด้านในนะครับทุกคนแต่บังเอิญว่าเราไปเช่าชุดด้านหน้าสุดเลยนะครับราคาก็เลยจะแพงหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับร้านนี้ก็จะมีบริการทำผมด้วยนะครับถ้าง่ายหน่อยก็ถูกหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน วอนแต่ถ้ายากๆเลยก็คือ สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าวอนเลยนะครับทุกคนถ้าชุดที่แบบสวยๆเลยก็อยู่ที่คนละประมาณ ห้าหมื่น วอนได้นะครับรวมทั้งชุดทำผม และหมวกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนานๆทีมาเที่ยวก็จัดเต็มให้สวยไปเลยนะครับผมระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็รอแพลวนิดหน่อยและพี่บอยใส่ชุดกันนะครับ
นี่นะครับตอนนี้เราก็เช่าชุดเสร็จแล้วนะทุกคนเรามาเช่าร้านนี้นะครับนี่ ดูนะฮะนี่หน่อยโหแต่งตัวมา เอาเธอไปยืนที่ไหนดูสักหน่อย ทุกคนโอ้โหดู อันนี้คือใส่ชุดมานะครับ อันนี้ค่าชุดเท่าไหร่เนี่ยนิดหน่อย
ห้าหมื่นห้าหมื่นเท่าไหร่ของเราอ่ะ
ชุดชุดห้าหมื่นเหรอแล้วก็ทำผมอีกนะฮะ ทำผมอีกหมื่นไหนลองหันผมมาดูหน่อย นี่ทำผมอีกหมื่นสองนะทุกคน ร้านนี้นะฮะเออแล้วพี่บอยไปไหนอ่ะ นี่ทุกคนเรามาทำร้านนี้นะแต่ว่าที่แถวนี้ก็คือมีร้านเยอะมากเลยนะครับทุกคน ดู โอเคนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ก่อนนะครับผม นี่ส่วนพี่บอยนะห้องเต้นะทุกคน ไหนพี่บอยดูหน่อยอันนี้นี่แพงที่สุดในร้านนะทุกคนเนี่ยชุดเนี่ย
นานๆทีเป็นฮ่องเต้
แพงกว่าของเราอีก
ถ้าคนธรรมดานี่เขาไม่ใส่กันนะทุกคนเนี่ย อันนี้สำสำหรับคนมีเงินนะฮะ <laughs> ค่าชุดก็ห้าหมื่นกว่าหมวกก็ เก้าพัน ก็ประมาณหกหมื่นทุกคนดู เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ให้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้พี่บอยนิดหน่อยก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าพระราชวังนะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
ได้ได้ได้ตั๋วเป็นพระราชาเลย
อ่าโอเคตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าพระราชวังกันนะทุกคนคนเยอะมาก แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ชุดกับเขานะทุกคน นี่ทุกคนคนเยอะมากอันนี้ตั้งแต่มาเกาหลีนี่ยังไม่เคยเข้ามานะทุกคนอันนี้คือครั้งแรกนะครับดูแต่ละคนนะแต่งตัวสวยอ้าวพี่บอยถือกล้องกล้องนี้หน่อย ถืออย่างนั้นแหละ
หลังจากที่เราเช่าชุดเสร็จแล้วนะครับเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในพระราชวังนะครับทุกคนคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดด้วยนะถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวแบบชิลๆสบายๆนะครับผมว่าน่าจะต้องมาวันธรรมดานะครับทุกคนคนจะได้ไม่เยอะขนาดนี้นะครับแต่คนเยอะก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งครับคึกคักคนเยอะก็สนุกดีนะครับผม ระหว่างนี้เราก็มาถ่ายรูปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับทุกคน
นี่ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปมาระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้ วันนี้ดีนะไม่มีแดดนะทุกคนถ้าไม่งั้นนี่โหดูแต่ว่าข้างหลังนี่ก็คือ รอบๆนี่ก็คือเจริญมากเลยนะทุกคนแต่ว่าสมัยก่อนตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เป็นพระราชวังนะทุกคน โอ้โหอันนี้ดูโซ่นะฮะสมัยก่อนก็คือถ้าข้าศึกมาโจมตีก็คือมันต้องล็อกอะใช่ไหมพี่บอย
อืม
ก็คือ
สมัยก่อน
สมัยก่อนพี่บอยเป็นคนสั่งการแน่เนี่ย ตอนนี้กลับชาติมาเกิดนะฮะตอนนี้ โอ้โหทุกคนดูพอเข้ามาข้างในนี่ใหญ่มาก ใหญ่มากนะทุกคนดู นี่นะฮะนิดหน่อยวันนี้ ผมไม่ได้ใส่ชุดนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่ดูห้องเต้ผม ห้องเต้ผมใส่อยู่นะ เป็นไงใส่แล้วรู้สึกหล่อไหมตัวเอง
มีอำนาจ
ฮะ
มีอำนาจ
มีอำนาจเหรอ นี่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูการแสดงนะครับดูนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันนะฮะข้างในนู้นนะทุกคน ดูนะทุกคน เดี๋ยวเราอยู่มุมนี้เอานะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ
をご覧ください。ただいま当直の番人が指揮官の命令に従って
เออเดี๋ยวให้พี่บอยถ่าย
カンファムンのモルデへと進んでいます。
ถ่ายยาวๆไปเลย
옛 기록에 따르면 조선시대 군사들은 북소리에 맞춰 앞으로 나아가고 징을 치면 움직임 을 멈추었다고 합니다.
อันนี้คือเป็นการเดินขบวน เหมือนโชว์กองทัพนะครับผมสมัยก่อน เออไม่จริงไม่
后面哦，可能他这样拉过来，这样拉过来，我就
ดูทุกคน คนต่างชาติเลยอะไรก็มาเยอะมากเลย ดูส่วนฮ่องเต้นะนี่กำลังมาดู
ฮ่องเต้ยังต้องมาถ่ายรูปอ่ะ
ดูนะโคตรจ้าบอ่ะ
再現したものです。
ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในก่อนนะทุกคนเพราะว่าโชว์มันนานมากเลยนะวันนี้นี่โหคนเยอะมากนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะทุกคนมีทั้งคนเกาหลีต่างชาตินะทุกคนดูดูเดี๋ยวให้นิดหน่อยถ่ายรอบๆนะครับ คนเยอะมากแล้วก็ แล้วก็ข้างหลังเราก็วิวสวยมากทุกคนเป็นพระราชวังเก่านะทุกคนดูทุกคนวันนี้คนเยอะมากแล้วก็มีทั้งคนที่ใส่ชุดแล้วก็ไม่ใส่ชุดนะครับทุกคน
との写真撮影をご希望の方は
อันนี้ขนาดยังไม่ใส่ชุดร้อนมากทุกคนโอ้แต่ว่าวิวสวยดีนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าประตูด้วย
カンファムンの前でお待ちください。なお、際には
ทางเข้าประตูนะทุกคนโอ้โหสวยมาก
スモン軍の衣服や着飾りなどを触らないようお願い申し上げます。
ก็เป็น อีกครั้งหนึ่งที่เรามาเที่ยวนะทุกคนก่อนจะกลับไทยนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปต่อครับผม
และอันนี้ก็เป็น อี พี สอง นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามชม อี พี แรกฝากไปติดตามชมด้วยนะครับทุกคนจะได้ชมแบบต่อเนื่องกันนะครับและเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสถานที่ไหนกันต่อหรือจะไปเจออะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพามาดูรถอ่ารถโบราณเกาหลีนะทุกคนแต่ว่าเขามี อ่าเหมือนวิดีโอให้ดูนะทุกคนว่ารถมันคือเป็นมายังไงทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อ๋อทำจากไม้เหรอ
อ่าดูนะทุกคนอันนี้คือภายในนะทุกคน เราอ่าไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะทุกคนเขาก็เลยถ่าย เอาไว้เป็นอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราพาดูชมรอบๆนะทุกคนดู อันนี้คือน่ารถจะน่าจะสมัย ร้อยกว่าปีได้มั้งทุกคนแต่ว่ารถก็คือใหม่มากเลยนะทุกคน อ่าน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวให้พี่บอยถ่ายรอบคันให้ดูนะทุกคนไปเดี๋ยวให้พี่บอยพาชมนะครับทุกคนคือรถตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะทุกคนมาเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับทุกคน เออแล้วก็มีแล้วก็มีสองคันนะทุกคนนี่แล้วก็มีตรงนี้อีกคันหนึ่งนะครับเออคันนี้น่าจะทันสมัยกว่านะทุกคน มันน่าจะ ทันสมัยกว่าเดี๋ยวให้ให้มาดูข้างหลังดูไฟท้ายหลังทุกคนดูถังน้ำมันนะไอสมัยก่อนนี่เป็นอย่างนี้เลยนะโชว์ข้างนอกเลยนะทุกคนโอ้โหแต่คันโน้นนี่ก็จะทันสมัยหน่อยเหมือนแบบ อ่ามีล้ออะไหล่ด้วยนะทุกคนโอ้โหแต่เหมือนเหมือนคล้ายๆล้อจักรยานนะแต่ว่าใหญ่อะนะทุกคนโอ้โหวันนี้เรามาเที่ยวพระราชวังนะทุกคนแล้วก็มีรถ อ่าโบราณให้ดูนะทุกคนดูอันนี้ก็เป็นภาพโปรเจคเตอร์ที่เขารีวิวนะทุกคน นี่นะครับตอนนี้นะครับเราเดินถ่ายรูปเสร็จแล้วนะทุกคนเดินกี่ชั่วโมงเนี่ยวันนี้ วันนี้เดินไปสามชั่วโมงนะทุกคนก็คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะแต่ว่าได้รูปเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปคืนอ่าชุดกันนะฮะนี่
ไปถอดยศก่อน
อ่าถอดยศก่อนตอนนี้อยากจะเป็นสามัญชนแล้วอ่ะทุกคน โอเคนะตอนนี้เราเช่าชุดอะไรเสร็จหมดแล้วนะทุกคนนี่ แต่ว่าเมื่อเช้ามาอากาศกำลังดีนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ แดดแรงมากทุกคนร้อนมาก คนมาเที่ยวก็เยอะมากเลยนะทุกคน นี่คือร้านที่เรามาเช่านะครับตอนนี้กำลัง คืนชุดนะคืนชุดอยู่โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยว อ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้ทุกคนที่เขาใส่กุญแจกันนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเดินเที่ยวมา เหนื่อยๆนะครับพักมากินข้าวเอากำลังก่อนนะฮะเอาแรงก่อน
กิน
นี่ส่วนในแพลวนี่บอกไม่สนใจแล้วนะหิวข้าว
หลังจากที่เราไปเดินพระราชวังกันเสร็จนะครับ ทุกคนเราก็ต้องมาพักกินข้าวกันนะครับ เพื่อที่จะเอากำลังและแรงจากการกินข้าวไปเดินที่โซลทาวเวอร์ต่อนะครับ เมนูอาหารร้านนี้ก็คือกินได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ร้านอาหารเกาหลีที่ถูกปากเราเนี่ยหายากมากเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งราคาก็ไม่แพงมากครับ จานละประมาณ เก้าพัน กว่าวอนครับ ถึง หมื่นสองพัน นะครับทุกคน คือคนไทยรสชาติกินได้เลยนะครับ ก็เป็นร้านนี้เลยนะ ถ้าใครที่มาโซนนี้ก็ไปลองชิมได้เลยนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
นี่นะครับเรามากินร้านนี้นะทุกคนอร่อยมากเลยนะครับเราได้กินข้าวเลยนะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวนะครับนี่เป็นไงพี่บอยร้านนี้ผ่านไหม
โอเคอยู่ ปากท้องไม่ได้ปากท้องยังได้อยู่
ดูนะทุกคน อ๋อ ดูนะก็พอได้กินทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ เดี๋ยวจะไปเดินต่อที่ไหนนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะมากินร้านนี้นะทุกคนร้านนี้นี่คนเยอะมากนะครับผม เมนูก็ตามนี้เลยนะทุกคน ไอ้ที่ผมกินไปนี่ อร่อยอยู่นะทุกคนเราก็เที่ยวตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนนะเพื่อน
โซลทาวเวอร์
โซลทาวเวอร์นะทุกคนแต่ว่าไอ้ตรงไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นที่แบบอ่าขึ้นกระเช้านะทุกคนสำหรับคนที่
ซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าไงใช่ไหมล่ะอ่าซื้อตั๋วขึ้นกระเช้านะทุกคนสำหรับคนที่ไม่อยากเดินนะแต่ถ้าคนที่อยากเดินก็คือ เราสามารถเดินได้นะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่าคนเยอะนะเดี๋ยวเราจะเดินไปนะทุกคนนี่วันนี้เราก็มาเจอเพื่อนชาตินะฮะอยู่แถวๆนี้นะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวหา
สดไหมสดไหม
โสดครับ
เขตภาคเหนือนะโสดนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้ฮะชื่อเฟซอะไร
ไม่แน่
ไม้แนวเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะทุกคนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินทางนี้ทุกคนเนี่ย เส้นทางธรรมชาตินะครับทุกคนแต่ว่าเริ่มลดแล้วนะคิวอะลองเข้ามาดู
ไม่ไม่แต่ข้างในยังเยอะอยู่เลยอ่ะนู่นอ่ะเห็นข้างบนไหม
อ๋อมันถึง อ๋อมันถึงข้างในนู่นเลยเหรอเนี่ย
นู่นอ่ะชั้นสองเห็นไหมคนต่อ
เนี่ยทุกคนให้ดูเนี่ยคือคิวยาวมากโอ้โหดูข้างบน
ซูมเข้าไปดีคนแน่นเลย
ข้างบนนู้นก็คิวเยอะมากนะทุกคนตอนนี้คือเวลาบ่ายสามยี่สิบสามนะทุกคนถ้าเกิดว่าเรารอเนี่ยน่าจะไม่ทันนะเราก็เลยจะเดินขึ้นไปนะดูรถด้วยทุกคนรถเยอะมากช่วงนี้เนี่ยเรา มาช่วงที่แบบอ่าวันหยุดด้วยเนาะก็เลยคนเยอะนะทุกคนทุกคนเขาก็มาเที่ยวกันอะไรเงี้ยทุกคนกับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้ยังไม่มีครอบครัวนะเพื่อนเพื่อนผม
อืมยังไม่มี
ใครที่สนใจก็หลังไมค์ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฟซให้นะครับผมแต่เพื่อนผมบอกว่าขอคนที่แบบว่าจริงจังจริงใจหน่อยนะเงินทองไม่มีแต่ว่า
มีแต่พ่อแม่ครับ อืม
ใจนี่ให้เกินร้อยอ่ะทุกคน
พูดดีว่ะ
<laughs> เอาเหรอ โอ้โห วันนี้นะเราเดินเที่ยวมาทั้งวันนะทุกคนแต่ว่าอ่ามันก็ได้ ประสบการณ์นะได้บรรยากาศนะทุกคนตอนนี้เรารอไอเพลกับนิดหน่อยก่อนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
ไปเจอกันข้างบน
ไปเจอกันข้างบนนะครับเอามีอะไรจะฟังไหมเพื่อน
ไม่มีเพื่อน ไม่มี
ผมโสดครับนี่ไง
เฮ้ย
นี่โอเคโอเคทุกคน
และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ขึ้นกระเช้าไปนะครับทุกคน ถ้าเราซื้อตั๋วได้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินให้เหนื่อยนะครับ เพราะเราขึ้นกระเช้าแบบสบายชิลๆเลยนะครับ แต่เนื่องจากคิวเยอะเราก็เลยเลือกที่จะเดินนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กำลังเดินขึ้นไปที่อะไรนะเพื่อนกูชอบลืมอ่ะ
โซลทาวเวอร์
โซนทาวเวอร์นะครับทุกคนก็คือที่จริงเนี่ยเราจะขึ้นกระเช้านะแต่ว่ากระเช้าก็คือคนเต็มนะฮะคนเยอะมากต่อคิวก็นานนะทุกคนแต่ว่า
โซ
ถ้าเราเนี่ยจะขึ้นแท็กซี่ก็โอ้โหแพงมากนะครับทุกคนมันไม่มีอะไรพอดีเลยนะเราก็เลยจะเดินไปนะทุกคนแต่
มันเป็นสถานที่เที่ยวไง
แต่มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเราก็เข้าใจนะทุกคนแต่ว่า
ไม่คือเขาไม่ได้ไปส่งเราถึงที่นะเขาไปส่งเราแค่รถบัส
เออเขาไม่ได้ไปส่งเราถึงที่ด้วยทุกคนแล้วเราต้องไปขึ้น
รถบัสอีกทีนึง
รถบัสอีกทีหนึ่งนะทุกคนเราก็เลยเออตัดสินใจเดินดีกว่า
โอ้โห
นี่นะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะเดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนอันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหมที่เราจะเดินขึ้นไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหมดเลยมั้ง
กิโลกว่าอยู่นะงั้นนะไปงั้นนะไปโอเคทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรานะก็มีหลายคนอยู่นะที่เดินไปด้วยกันนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ข้างบน
ข้างบนนะฮะนี่ ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะเพื่อนชาตินะครับ
ติดตามเพจด้วยนะครับ
โอเค
ไม่มีเพจ <laughs> มีแต่เพจ
อ๋อเหรอ ไม่ก็ติดตามเพจกูไง
อ๋อ
โอ้โหอากาศเย็นนะเพื่อนเนาะ
นี่ไงต้นไม้ไง
อากาศเย็นดีต้นไม้ร่มรื่นมากทุกคน โอเค
มีผล
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุดพักนะครับทุกคน เพราะกว่าจะไปถึงเนี่ยมันไกลมากนะครับ ก็เลยจะมีจุดพักให้เราชมวิวนะครับ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาได้ขึ้นทางยังเพื่อน
ไม่รู้
โอ้โหแต่ว่า
น่าจะขึ้นทางนั้นแหละ
วิวข้างหน้านี่คือสวยมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะโอ้โหสุดยอดเลยทุกคน ดู เหนื่อยก็คุ้มนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแบบนั่งอะไรไปก็ตามไปถึงจุดเป้าหมายทีเดียวเนี่ยมันก็อาจจะได้อีก feel นะแต่อันนี้ก็คือมันแบบเดินขึ้นมามันได้บรรยากาศด้วยแล้วก็ได้เหงื่อด้วยทุกคนดูเหงื่อแตกเลยนะ
เมื่อกี้เราอยู่นู่นนะ
เหนื่อยแต่ก็คุ้มใช่ใช่นู่นไงนู่นไงที่เขากำลังขี่ขึ้นมาอยู่ทุกคนเนี่ยดู
เมื่อกี้เราอยู่นู่น ซูมไปดิ
เนี่ย ถ้าเมื่อกี้เราขี่ขึ้นมาเราก็คืออาจจะไม่ได้เหนื่อยนะแต่มันก็อาจจะไม่ได้เห็นวิวมุมนี้นะทุกคนใช่ไหมก็มีหลายคนเดินนะนี่ดูเพื่อนผมนะวันนี้น้ำหนักลดเจ็ดกิโลนะ
สอง
นี่ถ้าวันนี้ไม่มีไอแพลนะก็มาไม่ได้นะทุกคนดูนะฮะสองคนนี้โอ้โห
เป็นไงเมื่อกี้แน่วแน่ว่าจะเป็นเขาฮะ
นี่
คิดว่ามันจะชัน
เออใกล้จะถึงแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มอันนี้แล้วเอาไงพี่บอย
นะ
ฮะ
สู้ไหม
ผมอะเนี่ย
ไม่สู้มือก็ถอยไม่ได้ค่ะ
เออถอยไม่ได้แล้วลงไม่ได้แล้วถ้าลงปุ๊บก็ไม่ถึง ก็เนี่ยดูนู่นข้างหลังอ่ะ
บอกบอกไอ้แพลวนิดหน่อยบอกไอ้แพลวทำไมเก่งจังวะบอกไม่ไหวไม่ไหวแล้วเดิน
หายเหนื่อย เดี๋ยวถ่ายรูป ใช้มือถือถ่ายรูปให้หน่อยว่ากล้องมัน
วิวอะไรก็เยียวยาไม่ได้แล้วตอนนี้
ดู โอเคตอนนี้คือ เราเดินมาถึงแล้วนะแต่ว่า ขอนั่งพักก่อนนะทุกคนคนเยอะมากนะครับทุกคนนี่เพื่อนผมอยู่ห้องดีๆไม่ชอบนะฮะ
มันลำบาก
เรียกออกมาลำบากนะทุกคนวันหยุดเหนื่อยก่อนทำงานไหมเพื่อน
ไม่ อยู่ห้องนอนห้องแอร์เย็นๆดีกว่า
เหรอ โอเคทุกคนโอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ข้างล่างนี่ก็เป็นที่แบบ เขามาคล้องกุญแจกันนะทุกคน ดู คนเยอะมาก มาถึงแล้วทุกคนก่อนจะมาถึงก็เอาซะเหงื่อแตกเลยนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรา พักหายเหนื่อยก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปนะครับโอเคทุกคน สำหรับวันนี้นะครับทุกคนนี่เราก็มาถึงจุดเป้าหมายของเราแล้วนะครับทุกคนก็คือโซลทาวเวอร์นะทุกคนชอบลืมชื่อนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูข้างบนนะครับนี่เดี๋ยวให้ชาติถ่ายดูนะครับทุกคนตอนนี้เราก็คือเดินขึ้นมาถึงจุดน่าจะสูงที่สุดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ชาติดูใกล้ๆนะทุกคนดูสูงมากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างบนเราจะขึ้นได้หรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะขึ้นแล้วหรอทุกคนแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนี่บรรยากาศโดยรอบนะโดยรอบ เดี๋ยว คนเยอะมากนะทุกคนคนเยอะมากโอ้โหวันนี้ก็คือแบบ ตรงกับเทศกาลวันหยุดด้วยนะทุกคนก็เลยคนมาเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนี่ข้างในอันนี้ก็คือช็อตเด็ดเลยนะเขามาอ่าชอบมาล็อกกุญแจกันนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีข้างในข้างบนนู้นอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะแต่ว่าตอนนี้เรามาดูอ่าตรงนี้ก่อนนะทุกคนโอเคนะทุกคน นี่ดูทุกคน ก็คือมันก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่นะที่เขาแบบ อ่ามา คล้องไว้นะครับทุกคนดูดูทุกคนก็คือแบบไกลมากนะครับผม ไอ้สนิมขึ้นนี่ก็คือแบบเขาเลิกกันแล้วนะมันก็เลยเก่าเอ้ยไม่ใช่ทุกคนดูนะฮะคือแบบ นี่มันก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะนี่นั่นก็คือแบบที่เขามาล็อกไว้นะแต่ผม เฟิร์นไม่อยู่นะก็เลยไม่ ก็เลยไม่ได้ล็อกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเดินไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนคนเยอะมากทุกคนดูโอ้โห บรรยากาศดีนะฮะข้างล่าง วันนี้ดีนะฮะไอชาเป็นตากล้องให้นะครับผมดู แล้วก็นู่นเห็นไหมนู่นนะ วิวสวยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวก็กลับกันนะทุกคนเขาบอกว่ากลางคืนอาจจะสวยกว่าทุกคนว่ามีไฟด้วยมีแบบ แสงสีอย่างเงี้ยมันจะสวยนะทุกคนแต่ว่าเราไม่น่าจะอยู่ถึงนะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายต่อเรื่อยๆนะทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไม่ได้คล้องนะทุกคนก็เลยจะให้นิดหน่อยแล้วก็พี่บอยคล้องนะฮะเราก็เลยจะไปถ่ายรูปด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ก่อนนะครับทุกคน มา
ไม่จะให้ไปคล้องตรงนู้นอ่ะ
ก็เออเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้งั้นตรงเนี้ยอ่ะนี่นี่เดี๋ยวดูนะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราต้องถอยไปอีกนิดนึงหนึ่งสอง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตเป็นช็อตเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปยาวด้วยทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าผมจะตัดต่อได้สวยได้น่าดูหรือเปล่านะแต่ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะลงทั้งคลิปต้นฉบับแล้วก็ตัดต่อด้วยนะทุกคนไปเจอกันข้างบนนะทุกคนไป
ไปข้างบน ปิดก่อนนะ
คลิปนี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนนะทุกคนไหนๆแล้วก็มาแล้วก็ ไปให้ถึงทุกที่เลยนะโอเคเดี๋ยวให้ชาติถ่ายให้นะไป
เดินไปเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ฝั่งนี้ก็ น่าจะเป็นจุดที่แบบหลายๆคนต้องมาให้ถึงนะครับทุกคนคือฝั่งนี้ก็คือแบบนานแล้วอ่ะเขาเลยน่าจะขยายไปฝั่งนู้นนะทุกคนเพราะว่าฝั่งนี้คือเต็มแล้วมันมันเก่าหมดแล้วทุกคน ก็วิวสวยดีนะทุกคนวิวสวยสูงดีเดี๋ยวเราไปดูนู่น จุดชมวิวอ่ะ โอ้โหทุกคนสวยมากเมื่อกี้เราไม่ไม่ได้ขึ้นมาฝั่งนี้นะทุกคนเดี๋ยวให้เพื่อนชาติถ่ายฝั่งนู้นนะดู อันนี้ก็น่าจะเป็น ส่วนอันนี้น่าจะเป็นร้านไวน์นะครับทุกคนดู เครื่องดื่มนะฮะ แล้วก็ข้างข้างล่างนี่ก็จะเป็น นั่งชิวๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในนะไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าคนเยอะมาก ดูสูงมากเดี๋ยวลองให้เพื่อนชาติไปถ่ายข้างในดู อ่ะเข้าไปช่องนี้เลยไม่มีคนแล้วไป นี่ทุกคน ดูโอ้โหวิวสวยมากเลยนะฮะเดี๋ยวถ่ายรอบๆช้าๆให้ดูนะครับทุกคน ดู อ๋อแล้วถ้ามาตอนกลางคืนนี่อันนี้คือส่อง ได้ใช่ไหมนะ คืออะไรนะ อันอันนี้คือกล้องอะไร
กล้องส่องอันนี้
อ๋อ โอเคทุกคนเรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะเพราะว่า คนเยอะนะเราก็ อ่าอาจจะถ่ายไม่สะดวกนะทุกคน ไปเนี่ยเราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปหา อะไรนะ ไอ ไอเก้าอี้อะไรนะไออยู่ข้างล่างเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปหาเก้าอี้ก่อนนี่เดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปตรงนี้นะทุกคนนี่นะครับหลังจากที่เราไปเดิน
โซลทาวเวอร์
โซงทาวเวอร์ชอบลืมหลายรอบแล้วเราก็มาเดินที่เมียงดงนะครับทุกคนคนเยอะมากนะทุกคนเราไม่ได้ไปเดินโซนเมื่อกี้เนาะโซนเมื่อกี้นี่คือแบบ เป็นโซนของกินนะทุกคนแล้วก็คนแน่นมากแล้วเรามีกระเป๋าเดินทางด้วยนะทุกคนมันก็เลยเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะวันนี้เราก็เลยมาเดินตรงนี้นะทุกคนดู ดูคนเยอะมากนะครับตอนนี้ก็คือ ขนาดเป็นตอนกลางคืนนะทุกคนยิ่งตอนกลางคืนนี้อากาศกำลังดีนะทุกคนก็เลยคนเยอะมากดูของ gift shop อะไรพวกนี้ก็มีเยอะมาก นี่เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน อันนี้คือเมียงดงนะอันนี้น่าจะเป็นห้างที่แบบใหญ่โตอลังการมากทุกคน
อ่าอันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับทุกคนก็คือคนเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวก็คือเยอะมากนะครับถ้าที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเฉพาะคนเกาหลีนะทุกคนคนต่างชาติก็เยอะนะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะครับมาเล อ่าฟิลิปปินส์หรือว่าคนเอเชียก็เยอะนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเมียงดงนะครับทุกคน ก็คือยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยก็คือแบบแสงสีเสียงก็คือสวยมากเป็นเมืองที่แบบว่ามีของกินเยอะทุกคนแล้วก็ร้านนี้นี่คือแบบว่าโอ้โหตกแต่งสวยมากเลยนะครับทุกคนตอนกลางคืนอากาศดีนะครับทุกคนคนก็เลยมาเดินกันเยอะมากนะครับแล้ววันที่พวกผมไปเนี่ยอ่าเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคนก็เลยมาเดินเยอะนะครับคนเกาหลีเองก็มาเดินกันเยอะนะครับทุกคนและอันนี้ก็เป็นเมียงดงด้วยนะทุกคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็อยากจะมาเดินเที่ยวที่นี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็เยอะอยู่แล้วนะปกติแล้วยิ่งเป็นวันหยุดด้วยนะครับทุกคนคนก็เลยเยอะมากแต่ถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวชิลๆนะครับทุกคนผมว่าอ่าต้องมาช่วงธรรมดานะวันธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นวันหยุดของเกาหลีเงี้ยนี่วันนี้ก็มากับเพื่อนชาตินะครับเพื่อนชาติก็อยู่ภาคเหนือนะครับก็เลยนัดให้มาเจอกันที่นี่นะครับทุกคนนี่เสียดายมากนะครับถ้าไม่งั้นก็จะได้ชมแบบบรรยากาศ สดๆที่นั่นเลยนะ เสียงเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากไมค์ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยทุกคนแบตมันใกล้จะหมดนะ มันก็เลยแบบเสียงแบบส่งมาถึงบ้างไม่ถึงบ้างเงี้ยผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่แบบมาพูดที่หลังนะทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็คือสนุกนะ เราไปเที่ยวมาหลายที่นะครับทุกคนอ่าเริ่มแรกก็ไปที่พระราชวังนะครับ ก็ไปเช่าชุดไปเดินถ่ายรูปกันนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ไปเดินที่โซลทาวเวอร์นะครับ ก็คือหอคอยสูงอะทุกคนที่เขาไปล็อกกุญแจกันเนี้ย
ดูนะทุกคนเนื้อปูโห ปูตัวใหญ่มากปูอลาก้านะทุกคน ดู โซนนี้ก็คือของกินนะของกินคือคนเยอะมาก เพื่อนมึงเอากระเป๋ามานี่มึงไปเลย
มึงอยู่นี่เหรอ
เออ คนเยอะมากทุกคน ซอยนี้คือเป็นซอยของกินนะทุกคนคือคนเยอะมาก ดูนะฮะฝั่งนู้น จากนี้ถึงนู่นเลยนะทุกคนเนี่ย คนเยอะมากนะครับ โซนของกิน เพราะว่าทุกคนเดินเหนื่อยเสร็จ ทุกคนก็จะมากินที่นี่กันนะ คนเยอะมากนะ เมียงดงนะเมียงดง ตอนนี้เวลา ทุ่มสี่อ่าทุ่มสามสิบสี่นาทีนะทุกคน คือคนเยอะมาก ให้ดู คนเยอะจริงๆนะเอาจริงๆ คือแบบเยอะมาก ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเทศกาลด้วยนะทุกคน เป็นวันหยุดยาวนะฮะของเกาหลีนะครับ ก็เลยคนเยอะนะครับทุกคน
ก็อันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมกับชาตินะครับมาหาของกินกันที่เมียงดงนะครับทุกคนส่วนใหญ่ใครที่มาเนี่ยก็อยากจะมาเดินโซนนี้เนาะเพราะว่าของกินอะไรเงี้ยเยอะมากนะเหมือนตลาดไทยบ้านเราเลยนะทุกคนก็คือมีแบบเหมือนรถเข็นอย่างเงี้ยแผงขายเงี้ยของกินแบบ หากินแบบง่ายๆแบบ ห้าพัน วอน สองพัน วอนแบบราคาถูกๆเงี้ยทุกคนเยอะมากเลยเนาะก็คือคนเดินเยอะมากทุกคน เพราะว่าวันที่พวกผมไปกันเนี่ยเป็นวันหยุดด้วยเนาะเป็นวันหยุดของคนเกาหลีด้วยนะก็เลยแบบมีคนเกาหลีมาเดินด้วย แล้วก็ต่างชาติก็เยอะนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็คือเมียงดงเนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเนาะมันเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่แบบอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทุกคนที่หลายๆ คนอยากจะมาเดินเนาะแล้วช่วงตรงกลางคืนนี่ก็คือแบบเขาตกแต่งร้านได้สวยมากนะทุกคน แล้วก็มีห้างใหญ่ ๆ ก็เยอะนี่ดูคนเกาหลีนะฮะเขาก็มาเดินกันนะทุกคนก็คือเขาก็มาเดินหาของกินบ้างอะไรบ้างเลยนะ ใครที่จะมาเดินที่นี่นะ แนะนำว่าให้มาแบบตัวเปล่านะทุกคนจะได้เดินแบบคล่องๆสบายๆนะเพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบผัดไทยบ้านเรานะทุกคนตอนแรกผมก็ตกใจนะเอ้ยที่เกาหลีมีผัดไทยขายเลยอย่างเงี้ยทุกคนแต่มันไม่ใช่ผัดไทยนะมันเป็นแบบผัดเส้นเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละแต่คล้ายๆผัดไทยนะใส่ถั่วงอกด้วยนะฮะแต่ว่าเป็นถั่วงอกเกาหลีนะทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะฝาก เพื่อนๆพี่ทุกคนติดตามด้วยเนาะ
ก็หลังจากที่เราอ่าไปเดินมาเหนื่อยแล้วนะทุกคนวันนี้เหนื่อยทั้งวันนะวันนี้ตอนนี้ก็เลยมานั่งรอพวกพี่บอยนิดหน่อยแล้วก็ไอ้แพลวนะครับ ให้เขาไปเดินนะแต่ว่าผมกับ ชาตินะครับ ก็มานั่งพักก่อนนะทุกคนดูขาคือแบบโคตรเหนื่อยอะทุกคน ตอนนี้ก็เลยมานั่งจิบเบียร์เย็นๆ เอ้ยไม่ใช่เบียร์น้ำอะไรวะ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยนะครับทุกคนเย็นๆนะทุกคนก็จะได้แบบอ่าหายเหนื่อยนะทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศข้างหลังมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะทุกคน คือมันก็ได้วิวบรรยากาศนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็นี่นั่ง
เมียงดงเมียงดง
นั่งกินกับเพื่อนชาตินะครับนี่ วันนี้เดินมาทั้งวันเหนื่อยมากทุกคน
โอเคโอเค
วันนี้นะต้องขอบคุณเพื่อนชาติด้วยนะที่มานะทุกคนก็อยู่อยู่เขตนี้พอดีนะคือไม่ใช่เขตนี้คืออยู่ภาคเหนือพอดีทุกคนก็เลยให้มาเที่ยวหานะทุกคนนี่ดูโอเคนะเดี๋ยวเราอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้ดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นโรงแรมนะทุกคนนี่น่าจะแบบโรงแรมห้าดาว
โอเคแค่นี้แหละ
ฝั่งนู้นก็คือที่เราเดินมาเมื่อกี้นะทุกคนไอ้ที่เราไปเดินกินเที่ยวกันอ่ะของเยอะมากโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเช่าโรงแรมนอนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะทุกคนสำหรับวันนี้นะทั้งวันเนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
เนื่องจากตอนแรกนะครับเราวางแผนไว้ว่าจะมาเที่ยวสองวันหนึ่งคืนนะครับทุกคนแต่เราได้มาเปลี่ยนนะครับเที่ยวแค่หนึ่งวันนะครับเรามาตั้งแต่ตีห้านะครับทุกคนกว่าจะได้กลับถึงบ้านก็ตีหนึ่งกว่านะครับผมจึงไม่ได้ถ่ายคลิปต่อนะครับทุกคนเพราะรู้สึกเหนื่อยมากนะครับก็เลยได้ถ่ายเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับทุกคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ